กระทรวงการต่างประเทศจัดแถลงข่าวประเด็นพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกันหรือ OCA เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ภาคส่วนต่างๆนะคะได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบายการต่างประเทศที่สำคัญบนพื้นฐานของความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องค่ะ ที่ห้องประชุมนราธิปกระทรวงการต่างประเทศนางสุพรรณวสาโชติกยานถังอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายและนายนิกรเดชพลังกูลอธิบดีกรมสารนิเทศได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนกรณีเกี่ยวกับประเด็นพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกันหรือ OCA ซึ่งมีขนาดประมาณ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรเกิดจากการประกาศเขตไหล่ทวีปในอ่าวไทยของทั้งสองประเทศและมีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างไทยกัมพูชาเมื่อ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นความตกลงที่กำหนดกรอบและกลไกการเจรจาระหว่างกันโดยไม่ได้เป็นการยอมรับการอ้างสิทธิ์ทางทะเลของอีกฝ่ายซึ่งทั้งสองฝ่ายจะต้องเจรจากันต่อไปบนพื้นฐานของหลักกฎหมายระหว่างประเทศและผลประโยชน์ร่วมกัน สำหรับเนื้อหาใน เอ็ม โอ ยู ได้แบ่งพื้นที่เป็นสองส่วนนะคะก็คือ หนึ่ง เป็นการเจรจาแบ่งเขตทางทะเลและในส่วนที่สองเป็นการเจรจาเพื่อพัฒนาพื้นที่ร่วมกันและต้องเจรจาไปพร้อมกันแยกเจรจาไม่ได้โดยมีคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคหรือ เจ ที ซี เป็นกรอบเจรจาหลัก ท่านอธิบดีกรมสนธิสัญญาได้ชี้แจงเพิ่มเติมนะคะว่าปัจจุบันกระทรวงการต่างประเทศอยู่ระหว่างการเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาแต่งตั้งองค์ประกอบฝ่ายไทยโดยเมื่อทั้งสองฝ่ายได้แต่งตั้งองค์ประกอบ เจ ที ซี เรียบร้อยแล้วในส่วนของไทยจะมีการเสนอกรอบการเจรจาให้รัฐบาลเห็นชอบหลังจากนั้นจะทาบทามการเจรจากับฝ่ายกัมพูชารวมถึงแต่งตั้งกลไกย่อยต่างๆต่อไป ทางนี้กระทรวงการต่างประเทศยืนยันคำมั่นที่จะเจรจาเรื่อง OCA บนพื้นฐานของกฎหมายไทย พันธกรณีของไทยภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศและกรอบการเจรจาที่ได้รับความเห็นชอบดังที่ได้ปฏิบัติเช่นนี้กับประเทศอื่นๆมาโดยตลอดโดยความเป็นมืออาชีพและยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง